สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ ที่เห็นผมกำลังทำความสะอาดเนี่ยนี่คือมู่ลี่ไม้จริงนะครับ หรือว่ามู่ลี่ basswood นะครับ ผมเช็ดทำความสะอาดเพราะว่าผมติดตั้งมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ก็เช็ดทำความสะอาดบางทีมันมีฝุ่นนะฮะ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาบานของเขาเนี่ยประมาณ 3 เซนหรือ 5 เซน การติดตั้งไม่ยากนะครับ แล้วก็วางจุดไว้ที่มันรับน้ำหนักได้ดีนะเขาจะมีวิธีแนะนำอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวปิดเปิดนะครับ ว่าเราต้องการที่จะเอาแสงเข้ามากน้อยขนาดไหน มันสลับได้นะว่าจะเอาปิดเปิดแบบด้านไหนก็ได้นะครับ เป็นมู่ลี่จริงนะฮะไม้จริงสไตล์มินิมอลเลย ใครชอบสไตล์มินิมอลเนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับ ตัวที่เราดึงเนี่ยดึงม่านขึ้นเนี่ยนะครับ เลือกได้ว่าเราจะเอาไว้ด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ ก็ค่อยๆดึงขึ้นอย่างเงี้ยครับ ดึงขึ้นเงี้ย ไม้ที่ใช้ทำเนี่ยมันจะเป็นไม้ basswood นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีน้ำหนักเบานะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลว่ามันจะหนักไหมมันจะหน่วงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไม้เนี่ยนะฮะเขาอบมาแล้วนะครับ เคลือบป้องกันปลวก ป้องกันน้ำแล้วก็ ป้องกันรังสี UV จากแสงแดดนะฮะ อันนี้ผมเอามาติดเพื่อป้องกันแสงที่มันจะเข้าในบ้านนะครับตรงด้านครัวเนาะก็โอเคก็สวยดีนะบังสายตาด้วยเวลาทำกับข้าวอะไรเงี้ยไม่อยากให้คนในบ้านเห็นก็ ปิดไว้อะไรเงี้ยครับหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยทำให้บ้านดูสวยขึ้นมากเลยนะครับ อันนี้คือชอบมากๆเลยนะครับ